สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมานะครับทำไกด์เกี่ยวกับการออฟอาวุธออฟชุดเกราะหรือออฟเครื่องประดับนะครับ ว่า เห็นมีหลายๆคนก็ถามเข้ามานะครับคือปกติจะเห็นผมเปิดแค่แพ็คหรือกิจกรรมใช่ไหมครับแต่ว่าเห็นมีคนถามมาว่าพี่ออฟมันคิดยังไงมันดูยังไงนะครับอันนี้เดี๋ยวสำหรับคนที่ไม่รู้เนาะส่วนคนที่รู้แล้วก็ ถือว่าแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับเผื่อแบบส่งสิ่ง แลกเปลี่ยนยังไงคือผมไม่รู้สิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยมีพลาดตรงไหนบ้างยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้เนาะ อย่าด่ากันก็พอ <laughs> นะผมก็เอาที่ผมรู้เนาะมาบอกกันก็คือหลักๆอะครับเหมือนตอนนี้พลังลบหรือคะแนนผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ130,000เนาะสำหรับเซิร์ฟ11นี่ก็ติด top แล้วแหละไม่ใช่ top 4อยู่ที่1แล้วแหละนะครับ อันนี้คือไม่ได้ขิงอะไรนะแต่แค่บอกก่อนว่าประมาณนี้นะทำยังไงให้ติด top ส่วนถ้าไปเทียบกับพวกเซิร์ฟ1เซิร์ฟ2กิลไวเปอร์อย่างนี้ก็ไม่น่าจะไหวนะเพราะงั้นหลัก200,000แสนปลายๆเนาะโอเคมาดูกันว่าออฟมันคิดยังไงมันทำยังไงกัน ก่อนอื่นเลยนะครับผมจะบอกก่อนว่า ออฟเนี่ยมันจะมีอยู่3รายการเอ้ยมีอยู่5รายการแล้วกันด้วยกัน นะครับออฟแถวที่1แถวที่2แถวที่3เนี่ยเขาเรียกออฟฟ้าซึ่งออฟฟ้าเนี่ยได้จากการสุ่ม ไม่ใช่สิเราเรียกว่าการหลอม สร้างอุปกรณ์ขึ้นมาใช่ไหมครับมันจะมีการสุ่มออฟ1ออฟ2ออฟ3มา จริงๆมันสุ่มทั้ง5ออฟแหละแต่ว่าโอกาสที่จะติดออฟ4ออฟ5เนี่ยสีม่วงกับสีทองเนี่ยยากนะครับส่วนใหญ่จะออกมาออฟ1ออฟ2ออฟ3หรือถ้าลงดีๆออฟ4ออฟ5มาคือจบเลย แล้วถามว่าสร้างยังไงก็มาตรงนี้เลย ครับผมแล้วก็กดไปที่เดี๋ยววันนี้ผมจะลองคืออุปกรณ์กับ เครื่องประดับเนี่ยมันเหมือนกันเนาะแต่ผมจะลองที่ เครื่องประดับนะครับแล้วก็ลองไปที่ ตัวกำไลนะครับเพราะผมมีของอยู่ นะครับ นี่ให้กำไลเวล50นะครับ หลักๆก่อนอย่างแรกเลยนะครับก็คือมันจะมีตรงเลเวลนะครับมันจะมีว่าเราจะสร้าง แบบไหนสร้างขั้นไหนนะครับซึ่งจริงๆอ่ะมันสร้างได้ทุกขั้นเลยครับก็คือจะสร้าง60ก็ได้นะครับถ้าเรามีของถ้าเวลเราถึงเราไปขุดของมาได้อย่างเงี้ยครับแล้วก็เราก็สร้างได้เหมือนกันหรือสร้าง40 50ถ้าถามว่าสร้างแล้วจะเอามาใส่ของยังไงเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวจะบอกในขั้นตอนต่อไปเนาะโอเค แล้วก็ของเอามาจากไหนนะครับหิน ชิ้นแรกเนี่ยหินผลิตชิ้นแรกเนี่ยมันจะมีขายอยู่ใน หอการค้าก็มีนะจะหายากนิดนึง มันจะค่อนข้างขาดตลาดนะเพราะว่ามีคนใช้กันเยอะส่วน ในตรงมอเนี่ยก็คือจะมีขายปกตินะครับเฮ้ยไม่ใช่สิอันนี้ไม่ใช่มีขายในตลาดมันจะอยู่ในหอการค้าซึ่งมันจะมี reset ให้อยู่ทั้งทุกวันนะครับรู้สึกว่าจะเป็น30ก้อนแล้วก็20ก้อน20ก้อนถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ผมซื้อหมดแล้วมันจะรีทุกวันก็คือเราซื้อมาตุนได้เลยนะซื้อถ้ามีเงินก็ซื้อตุนไว้ได้ เดี๋ยวนะทำไมเลเวลแม่นยำวัตถุช่างมันก่อน นะครับก็คือซื้อมานะฮะอุปกรณ์ชิ้นแรกส่วนอุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือเป็นหุ่นเป็นหินนะครับได้จากการขุด หรือเก็บหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ว่าอยู่ใน skill แล้วก็ skill ดำรงชีพนะครับเนี่ย มีทั้งผ้าพวกนี้ก็มาทำชุดเกราะนะครับหินแร่นี่ส่วนใหญ่จะทำอาวุธ แล้วก็ส่วนการกลั่นเนี่ยไอ้พวกนี้จะทำเครื่องประดับนะครับแล้วก็ยาอันนี้คือไว้ทำยาไว้ปั๊ม อันนี้เราไม่พูดถึงก่อนเอาตรงนี้นะครับเนี่ยเหมือนผมจะทำเครื่องประดับใช่ไหมผมก็ มาดูว่ามันต้องใช้อะไร บ้าง ใช้หินแบบไหนแล้วก็ไปเก็บเอานะครับ
You can always keep on refining.
โอเค
You can always keep on refining.
เรามาลองกันเลยดีกว่าว่าจะผลจะออกเป็นยังไงนะครับ ออฟเนี่ยเวลาสุ่มออกมาเนี่ยก็คือ เราจะเหมือนที่ผมบอกตั้งแต่ตอนแรกว่าจะสุ่ม40ก็ได้50ก็ได้60ก็ได้แล้วแต่ว่าเรามี ตัวแร่เนี่ยไอตัวคืออันเนี้ยมันหาซื้อได้อยู่แล้วทุกวันใช่ไหมครับแต่ตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะหายากเพราะว่ามันต้องใช้ตัว skill ดำรงชีพก็คือค่าพลังชีวิตตรงเนี้ยครับในการขุดซึ่งค่าพลังชีวิตตรงเนี้ย1วันเนี่ยถ้าเกิดเราใช้หมดเนี่ย1วันเนี่ยมันจะเพิ่มมาแค่600ได้จากการลงดันหรือเก็บทั่วไปเนี่ยมันจะบอกว่าเนี่ยลง arena จำนวนครั้งคือลงได้กี่ครั้งแล้วก็ถ้าเกิดลงครบ5ครั้งเนี่ยมันจะได้กี่แต้มได้มา50ใช่ไหมครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทุกดันเนี่ยจะเก็บรวมแล้วได้600แต้มนะครับต่อวันค่าพลังชีวิตเนี่ย แล้วเราก็ใช้ในการขุดเหมือนถ้าผมจะขุด item เนี่ยชิ้นเนี้ยไอหินเขียวๆเนี่ยมันต้องใช้13ใช่ไหมต่อ1ก้อน โอเคเราก็ใช้ไปแล้วก็คำนวณดูว่าเราใช้กี่ก้อนนะครับ
You can always keep on refining.
ต่อไปมาผลิตอุปกรณ์กันดูเลยเนี่ยผมก็สร้างมาครบแล้วครับ เหมือนผมจะผลิตกำไลตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีให้เลือก2แบบนอกจากทีละอันก็ได้หรือ10อันก็ได้รอบละ10อันใช่ไหมถ้าของเราพอมันก็จะขึ้นพอเนี่ยครับ หินเวล50 20ก้อนแล้วก็หินเขียว60ก้อนใช่ไหมซึ่งจริงๆผมน่าจะได้ทั้ง2รอบนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งให้ดูก็ไอเดียครับตรง skill ความเชี่ยวชาญเนี่ยครับ คือถ้าเกิดเราไม่เคยทำเลยครั้งแรกอยู่ที่เวล0เนี่ย ตรงในส่วนของเนี้ย ไอหินพวกนี้ที่เราใช้เนี่ยปกติตอนนี้คือผมเวล84ความเชี่ยวชาญเนี่ย84มันจะใช้แค่6ก้อนแต่ถ้าเกิดว่าความเชี่ยวชาญเราเป็น0เนี่ยมันจะใช้8ก้อนหรือประมาณนั้นนะประมาณ8ก้อนครับเพราะว่ามันจะมีขั้นบอกไหม50 15นะครับ15นี่คือได้สูตรใหม่คือจะได้กำไรที่ดีขึ้นคือจะไม่ออกของฟ้าจะออกของเขียวของม่วงขึ้นไปเนาะแล้วก็ ถ้าเกิดเยอะอีกก็มีโอกาสอัพใช่ไหม ครั้งแรกคือหักใช้หินเนี้ยจาก3ก้อนเหลือ2ก้อนหินเนี้ยจาก3เหลือ2ค่าต่อไปก็คือหักจากนี่8เหลือ6นะครับหักไป2หักใช้2นะครับ แล้วก็สูตรใหม่ตามลำดับเนาะโอเคนี่ผมก็84แล้วคือ ผมออฟ เพื่อที่จะหาออฟเหลืองออฟม่วงกับออฟเหลืองเนี่ยซึ่งมันยากมากซึ่งตอนนี้ที่ผมมีใส่อยู่ เดี๋ยวนะนี่ ครับมีแค่ออฟม่วงเองคือซึ่งผมจะหาออฟเหลืองนะครับ ออฟเหลือง ก็มีอยู่2วิธีก็คือเราสุ่มไปเรื่อยๆมีของมีอะไรก็มานั่งสุ่มทุกวันซึ่งโอกาสออกเนี่ยจะยากกว่าพวกชุดพวกเนี้ยออฟเหลืองเนี่ยที่ผมใส่เนี่ยคือมันออกง่ายค่อนข้างที่จะง่ายถ้าเทียบกับ แต่ว่าไม่ได้ง่ายเกินว่าออฟ1ครั้งติด2ครั้งติดนะมันก็ใช้เวลาอยู่ครับผมถ้าเกิดเราไม่ได้หินเร่งนะ เดี๋ยวหินเร่งคืออะไรเดี๋ยวผมมาพูดต่อไปนะครับเอาตรงนี้ก่อนนะครับอันเนี้ยเอาเป็นว่าเครื่องประดับมันจะออกยากกว่านะทำความรู้สึกของผมนะครับ โอเคมาลองผลิตกันเลยปึ๊บ40 50 60จริงๆมันจะมีความต่างอยู่นิดนึงเดี๋ยวผมจะบอกว่ายังไงนะครับความต่างอันแรกเนี่ยก็คือ เรื่องหินละโอเคบางทีเราผลิตแต่40ใช่ไหมเราตุน40ไว้เนี่ยเหมือนผมตุน40ไว้100กว่าจริงผมผลิต40จะโอเคกว่าเนาะแต่ว่ามันมีเหตุผลอีกอย่างหนึ่งทำไมผมถึงไปเลือก50หรือ60นะครับจริงๆหินตัวเนี้ยผมมีทั้ง192 197ก้อนนะครับแล้วก็แค่ไปขุด หินชมพูมานะครับเป็นจากการขุดแร่นะครับก็สามารถออฟ40ได้แต่ว่าทำไมผมถึงมาเลือกออฟ50กับ60เนาะ โอเคเดี๋ยวผมมาเทสตรง50ก่อนนะครับ1อันดูนะว่าจะออกยังไง ตีไปเลยอันเดียวพอครับ นี่ครับมันก็จะออกมา ปึ๊บอย่างเงี้ยเห็นไหมครับออกมาแถวเดียวส่วนออกมาแถวเดียวเนี่ยจะออกมาเลเวล4เลเวล1เลเวล2เพื่อนๆไม่ต้องสนใจนะครับเราขอแค่ให้มันออกแถวก่อน คือเราออก4 1แถวหรือออก5แถวเนี่ย มัน เราเน้นจำนวนแถวก่อนคือให้ออกมา5แถวเนี่ยไอแถวที่1 2 3เนี่ยเพื่อนๆสามารถเอาไปรีคือเรียกว่าล้างได้ก็คือล้างให้เป็นเวล1มันอย่างเงี้ย เวล4ใช่ไหมครับพลังโจมตีบวก22จริงๆมันจะมีประมาณเวล6หรือว่า7ถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วมันจะเขียนว่า max อันนี้คือสูงสุดของแถวนี้ละแต่เราต้องการให้มันออกก่อน5แถวซึ่งมันออกแถวเดียวเงี้ยอันนี้คือไม่ผ่านไม่ดีนะครับซึ่งมัน ยังไม่โอเคสำหรับผมนะ อันนี้คือโอเคแล้วก็ลองดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ก็มาแล้ว ลองดูปึ้ง ซึ่ง ไหม ส่วนไอ้ข้างบนเนี่ยไอ้คำว่าสมบูรณ์แบบอะไรเงี้ยคือเป็นขั้นของอุปกรณ์ซึ่ง จริงๆเราจะไม่ค่อยสนใจมันก็ได้เพราะว่า มันเป็นขั้นของ อุปกรณ์เฉยๆซึ่งจริงๆเราไม่ใช่ใส่แหวนอันนี้อยู่แล้วเราแค่ว่าเอาออฟให้มันออกมา สมมติถ้ามันออกมา5แถวแล้วทำยังไงนะครับสมมติอย่างเงี้ยสมมตินะอันนี้คือมันแค่1แถวใช่ไหมสมมติถ้ามันออกมา5แถวหรือ4แถว4แถวคือถึงออฟม่วงถ้า5แถวถึงออฟเหลืองออฟเหลืองซึ่งมันออกยากม่วงก็ยากนะครับสมมติว่าอันนี้ผมได้มา5ออฟแล้วผมต้องการใช้มันละเราไม่ได้ใส่อันที่เราผลิตมานะครับเราทำการซึ่งเราจะมีเซตที่เราทำมาอยู่แล้วคือเซตหลักของเราอันนี้ครับที่เราอาจจะลงดันมาหรือ drop เป็นชุดเซตมาหรือไปแลกแต้มเป็นเอาเป็นตัวเขาเรียกอะไรนะแปลนมันเอาแปลนมาแล้วก็หาของมาผลิตเป็นชิ้นเอาเป็น อุปกรณ์ที่เราต้องการจะใช้มันอยู่แล้วต้องการใส่มันอยู่แล้วเนี่ยเราก็ทำการย้ายนะครับก็คือไอ้ที่เราออฟ มานะเมื่อกี้เรามาตรงที่เสริมเวท
Want to try my magic?
ตัวนี้
It can make you stronger.
นะครับ แล้วก็เลือกชิ้นนี้นะครับเมื่อกี้เนี่ยพลังโจมตี22เนี่ย เราก็เลือกมาปุ๊บแล้วก็เลือกอุปกรณ์ที่เราต้องการย้ายลงไปนะครับ เนี่ยแล้วก็กดเสริมเวทปุ๊บมันก็จะย้ายจากฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งนี้นะครับแต่ที่ผมไม่ย้ายเพราะว่าฝั่งที่ผมใส่อยู่นี่มันดีกว่าครับถ้าย้ายไปนี่คือ เจ๊งครับ <laughs> ครับผม เนาะอันเนี้ยเขาที่ว่าเขาทำกันทำยังไงให้พลังมันสูงๆอันนี้เรื่องการออฟนอกประมาณนี้ ทีนี้วันนี้ผมไม่ได้มาแค่ว่าอธิบายอย่างนี้ผมจะมาลอง เอาอีก วิธีหนึ่งที่ผม
You can always keep on refining.
เกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่ามันมีทริคเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะไม่ใช่ทริคคือเป็น สิ่งที่บางคนเขามองข้ามกันเนาะก็คือเจ้า ทำไมผมถึงต้องมาเลือกทั้งที่ว่าตอนนี้ผมเวล58ใช่ไหมครับทำไมผมถึงต้องมาเลือกผลิตของ60นี่ซึ่งผมของหาอุปกรณ์เตรียมไว้แล้วนะครับเอาผลิต10อัน ทำไมผมต้องมา เลือกของ เวล60คือมันอยู่ที่ตรงนี้ตัวแปรครับไอหินตัวเนี้ยหินทรงพลังเนี่ยครับให้เพื่อนๆดูตรงนี้ คือไอเนี้ยมันจะการันตีว่า สมมติเราผลิต10ชิ้นใช่ไหมครับใน10ชิ้นน่ะมันจะมีการันตีว่าจะออก3ออฟแน่นอนแต่ออฟที่4กับออฟที่5เนี่ยก็ต้องลุ้นอีกทีนึงส่วนไอออฟที่4ออฟที่5เนี่ยมันจะมีโอกาสอยู่ถ้าเกิดเราผลิตอุปกรณ์เวล40เนี่ยโอกาสออกออฟเหลืองกับออฟม่วงเนี่ยประมาณ 2.4% นะครับ50 3.2% แล้วก็60 4% ผมถึงไปเลือกผลิต60นะครับเพราะว่าโอกาสมัน 4% จริงมันไม่ได้เยอะกว่ากันมากแต่ว่า ก็ 1% อ่ะ ดีกว่าไม่มีดีกว่าไม่ได้เพิ่มอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ผมก็ ไม่มั่นใจว่ามันจะออกหรือไม่ออกเนาะแต่ว่า แล้วก็จำนวนหินที่ใช้ มันจะเยอะกว่าด้วยนะครับ ใช้50แต่ว่าผมมีอยู่33ก้อนแต่ว่าเรามี เพชรอยู่เดี๋ยวผมขอซื้ออีก17ก้อนสักครู่นะครับที่มา มอวัสดุตีบวก นี่ก็ละ100นะครับซื้ออีก17ก้อน นี่ครับก็จะครบ50ก้อนเนาะ ก็ประมาณ 1,700 เพชรอันนี้สำหรับคนที่แบบพอมีเพชรหรือมีคริสตัลอยู่นะครับก็คือซื้อได้เลยแต่ บางคนก็สะสมหาจากการลงดันทำกิจกรรมโน่นนี่นั่นแล้วก็ไปแลกซื้อมาก็ได้นะครับในของผมเนี่ย30กว่าก้อนแรกนี่รู้สึกจะทำกิจกรรมมาแล้วก็เมื่อกี้อีก17ก้อนก็ซื้อนะครับ มันก็จะบอกว่า นี่โอกาสที่จะออกอะไรบ้างไอ้สีฟ้าเนี่ยออกง่ายสีม่วงนี่คือยาก ส่วนสีเหลืองเนี่ยโคตรของโคตรยากนะครับ ซึ่งที่ผมเล็งไว้ถ้าเป็นไปได้นะถ้ามันได้นะผมอยากได้ตัวนี้ดูดเลือด 5% ของ damage โจมตี ซึ่งเป็นอะไรที่ออกโคตรจะยากนะครับซึ่งเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะออกไม่ออกนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับผม โอเค ของครบแล้วเรามาลุ้นกันเลยดีกว่า ถ้าผมคลิกกดทีละอันผมกลัวว่ามันจะ เสียเวลา 10 อันไปเลยไหม ทีละอันดี ทีละอันดีกว่าเรามาลุ้นกัน ปึ้งตีเลยครับ เหมือนเดิมครับเกมนี้ไม่ต้องดูว่าไม่ต้องจิ้มดูว่าออกอะไรเนี่ยเห็นไหมครับมันจะออก3ชั้น3ขั้นแน่ๆ3เรียกว่า3แถวแน่ๆแต่แถวที่4แถวที่5ต้องมาลุ้นกันซึ่งอย่างเงี้ยไม่ดีสำหรับผมนะแต่ว่าสำหรับบางคนออก3ออฟแล้วเอาไปใช้ก่อนได้อย่าเพิ่งเอาไปรีหรือว่า ย้ายทิ้งนะครับ เกมนี้ไม่ดูอะไรมากก็คือกดปุ๊บถ้ามีชื่อขึ้นมีประกาศขึ้นก็คือเฮได้เลยครับผม โอเคต่อไปครับชิ้นที่2ปึ้ง คลิปนี้น่าจะยาวหน่อยเนาะเพราะว่า คุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยๆกดปึ้ง นี่ชื่อยังไม่มาแล้วครับชิ้นที่3แล้วเนี่ยมันจะมีแม็กก็คือนี่คือขั้นสุดแล้วแต่บางที มันไม่ใช่ในสายที่เราต้องการเหมือนผมเล่นตัวนักรบเนี่ยครับ เลเวล damage คิหรือว่าพวกแม่นยำอะไรเงี้ย ยังไม่ค่อย จำเป็นเท่าไหร่สำหรับผมเนาะต้องการพวก โจมตีป้องกันหรือทนทานอะไรพวกเนี้ยครับ นี่มาแล้วครับออฟ4พอดีชื่อมันอาจจะประกาศอย่างอื่นอยู่นะครับ ออฟ4นะครับเห็นไหมมันก็สีม่วงมาคือ3แถวแรกเนี่ยเขาการันตีแน่นอนว่าออกทุกอันนะครับแต่ว่าอันที่4ต้องมาลุ้นกันว่าจะออกไม่ออกแต่ผมต้องการออฟ5จริงๆออฟ4แม่นยำเนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยโอเคมันเท่าไหร่ ครับแม่นยำมันยังน้อยมันยังไม่ค่อยสำคัญสำหรับผมเอา โอเคลุ้นต่อ นะครับ เห็นไหม เตะเหลืออีก5ครั้ง ไม่ออกเลยนะครับออกยากมากๆสำหรับ ในตัวของ นี่ออกมาอีกแล้วครับ2อันก็เป็นยังเป็นเปอร์เซ็นต์แม่นยำอยู่นะครับ ยังนะครับ นี่อันสุดท้ายนะครับซึ่งออกไม่ออกเลยนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับตอนนี้เวลเชี่ยวชาญผมเนี่ยอยู่ที่เวล10เนี่ยมันจะหัก2ใช่ไหมตอนแรกผมใช้8นะครับตอนนี้เหลือแค่6ซึ่งถ้าผมผลิต10อันทีเดียวอ่ะมันจะใช้80ผมเลยมานั่งตีทีละอันเพื่อจะค่อยๆ up level ไปแล้วก็หินผมจะเหลือไม่งั้นถ้าเกิดผมใช้80ตั้งแต่แรกครับหินผมจะไม่เหลือหินตัวเนี้ยเห็นไหมพอเราตีไปทีละขั้นทีละขั้นพอมา up level ปุ๊บมันก็จะลดไป1ไป1ใช่ไหมครับเอาเทครั้งสุดท้าย ตุ่ม นะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ค่อนข้างจะเกลือนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ก็สรุปว่าได้ออฟม่วงมา2อัน ออฟม่วงมา2อัน นะครับ ไหนวะนี่มันจะขึ้นเป็นของล้ำค่าซึ่ง ที่ผมใส่อยู่ก็เป็นม่วงเหมือนกัน แต่เป็นเปอร์เซ็นต์ต้านคิผมน่าจะเอามาเลือกทับสักอันหนึ่ง เนาะอย่างน้อยแม่นยำก็ยังเปอร์เซ็นต์ต้านคิกับเปอร์เซ็นต์ต้านคิเดี๋ยวผมลองคิดดูก่อนว่าในตัวผมคิดขาดอะไร โอเคนะครับสมมติว่าเราได้มาแล้ว เอาผมพูดไปแล้วนี่หว่าก็มาเนี่ยมาเสริมเวท ใช่ไหมครับแล้วก็ย้ายลงได้เลย
Want to try my magic? It can make you stronger.
ต่อให้เป็นของ คือเราเลือกไปเลเวลของ60ก็จริงครับแต่ว่าอุปกรณ์อ่ะมันแค่55ก็ใส่ได้แล้ว นะครับเนี่ยเราก็เลือกมาสมมติว่า อันนี้เราติดออฟเหลืองใช่ไหมครับอันนี้จริงมันแค่ออฟม่วงปุ๊บ แล้วก็ย้ายลงนะครับ เนี่ยมันก็จะย้ายจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้คือย้ายครับแล้วก็ออฟมันเก่าตรงเนี้ยจะหายไปนะครับส่วนกำไรอันนี้ก็จะยังอยู่แต่ว่าไม่มีออฟแล้วออฟโดนล้างโดนโยกมาอยู่ดีละประมาณนั้นก็ย่อยทิ้งหรือขายทิ้งได้เลยนะครับ ประมาณนี้ถ้าเกิดผมบอกข้อมูลผิดพลาดหรือ ตกเหลือตรงไหนสอบถามได้นะครับผมหรือว่าติชมกันได้ว่าพูดเร็วเกินไปพูดไม่ชัดหรือพูด ยังไงนะครับเพราะว่าตอนนี้คือสิ่งที่ผมทราบมาก็ประมาณนี้นะครับที่ผมทำแล้วก็ อยู่ในระดับ top rank ของเซิร์ฟเวอร์ซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยเจอผมตอนที่ลงจอศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพวก PVP อะไรเงี้ยครับว่าตัวผมนะครับชื่ออะไร ก็มาดิครับนะครับ นี่ครับผม โอเคเนาะเดี๋ยวฝากกันไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรเดี๋ยว มาอัดให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับส่วนคนที่รู้แล้วก็ ถือว่าแลกเปลี่ยนความรู้กันว่าสิ่งที่ผมรู้นี่มันถูกหรือผิดหรือมีอะไรแนะนำประมาณนี้ครับผม